คนที่ชอบหลงรักคนประเภท toxic สาเหตุมาจากตอนเด็กๆ เห็นการกระทำประเภท toxic ที่พ่อกระทำกับแม่ หรือแม่กระทำกับพ่อ แล้วมีความเข้าใจว่านั่นคือความรัก คนที่ชอบขึ้นเสียงเสียงดัง คือคนที่ตอนเด็กๆ ขาดความสนใจจากพ่อแม่ แต่จะได้รับความสนใจทุกครั้งที่ตัวเองเสียงดังหรือเกิดเรื่อง คนที่เงียบๆไม่มีภาวะผู้นำไม่กล้าแสดงออก คือคนที่พ่อแม่มักจะสั่งให้เงียบห้ามพูดห้ามเถียง จนกลายเป็นคนที่ไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิด ผู้หญิงที่มักจะหลงหรือถูกดึงดูดด้วยผู้ชายที่เจ้าชู้ ติดการพนัน ติดเหล้าติดบุหรี่ทำตัวเป็นนักเลงมีจำนวนมากเลยครับที่เติบโตมาพร้อมกับคุณพ่อที่มีนิสัยแบบเดียวกัน เพราะเธอคิดว่านั่นคือแบบอย่างของสิ่งที่เรียกว่าผู้ชาย คนที่ขอโทษคนอื่นในทุกๆ เรื่อง แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ผิดโตมาจากพ่อแม่ที่บังคับให้ลูกขอโทษทุกคนเสมอ โดยที่ไม่ได้ฟังหรือไม่ได้สนว่าลูกจะผิดหรือถูกกับพ่อแม่ลูกผิดเสมอ คนที่โดนคนรอบข้างเอาเปรียบเสมอ คือเด็กที่พ่อแม่บังคับให้เสียสละของส่วนตัวหรือเวลาส่วนตัวให้คนอื่น เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของพ่อแม่ว่าสอนลูกมาดี ผู้ชายที่ไม่แสดงออกทางอารมณ์โตมาจากพ่อแม่ที่ดุและต่อว่าหรือทำโทษแรงๆ หากเด็กผู้ชายคนนั้นร้องไห้ และถูกสอนว่าการร้องไห้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความอ่อนแอ ผู้ชายห้ามร้องไห้ คนที่โหยหาการยอมรับจากผู้อื่นตลอดเวลา หรือที่ปัจจุบันเรียกว่าหิวแสงอะครับ มาจากเด็กที่ขาดคำชมเชยจากพ่อแม่ แม้ว่าจะเรียนชนะการแข่งกีฬา หรือจะทำผลงานแค่ไหนก็ตาม เด็กในวันนี้เขาก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าคุณอยากให้ลูกคุณโตไป ไม่โดนคนอื่นเอาเปรียบ มีคู่ครองที่เหมาะสม มีชีวิตที่ดี มีอนาคตสิ่งที่คุณพึงกระทำได้ คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่คนนั้น ซึ่งเวลาคุณไม่ดุไม่ว่าไม่ห้ามไม่ตี ชีวิตคุณจะไม่ง่าย ถ้าจะเลี้ยงลูกแบบนี้ แต่เมื่อโตไปชีวิตของลูกคุณจะง่ายขึ้นในการเข้าสังคมครับสู้ๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่